เออ
ส่งละ200
ไม่รู้
ยังบ่ลกบ่พอกับมื้ออื่นดำแล้วก็จะได้มาลกก้าแล้วกัน
ดีนะ
เออ
ดีเพื่อนนะ
การ กิจการนั่งอยู่นั่น
ใจ
ผู้
ใจ
ชาติเล่าบันเทิงศิลป์ผม
<laughs> โอ้ โห คำบอกให้ขึ้นไปพุ่นมันก็ไปพุ่นเลย
อยู่น้ำย้ายพอดี
การเล่าบ่เรื่องกิน
นั่งอยู่น้ำย้ายอยู่ชาติเล่าบันเทิงศิลป์
คำบอกหมอไปนั่งอยู่พุ่นมันก็ไปเลย
นางเอกสาวยุคใหม่
เบาลงมา
ขวัญใจ มหาชน
ยกถ่ายยังวันนี้
180 180เผื่อไว้ 200
พี่กายเหลือบ่ฮึ
เหลือ
เมา ไปเห็นอยู่ได้บักทุเรียนเมา ที่เจ้า
อยู่ใส่เฮ้ย
มันตะหวะเลย
โอ้
อ่านพี่
ยังเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่เด้ว่ามีบักทุเรียนสองหน่วย เออเพิ่นโพส
ไถลงอยู่นี่ เห็นอยู่นี่
เห็นเลยเนาะเห็นอยู่นะ พอเห็น อันนี้หน่วยเขาเป็นผู้ขายไว้ด้วย
เด้อยามเฮ็ดเวียกอย่ามาปั่นกินเด้อ
ยังไม่ได้ผ่า
ค่ะ
เออ หน่วยนึงผ่าแล้วเขาพูดไป
มันก็แล้วได้แต่บักทุเรียนพันละค่ะ
สำรวจเรียบร้อยแล้วเช้ามีกู้ค่ะ
โอ้ยยามเฮ็ดเวียกมาปั่นกินนะทอน
บ่ เขาฝากว่าจะศรีสะเกษบ่ได้กินดอก
บักทุเรียนศรีสะเกษ
ภูเขาไฟบ่
เพื่อนเพื่อนแล้วฝากมาเถอะ บ้านโม่แบบ
เอาไปใส่ตู้ไว้เหรอ
ร้อยมันก็ได้ดับ กี่ได้อยู่ตลาดร้อยนึง
เนาะ
เล็กไปซื้อเอาอยู่บ่ายพัน
เนาะลูกแรงแต่ก็ได้ซื้อกินเลยเราได้เงินแล้ว
โอ้เมื่อตรงนี้เนาะ นึกว่าเมื่อทางที่ของตลาดนะทางเพื่อนไปก็เลย นึกว่าพี่มานะ
เห็นบุกข้ามกับเวทอะไรไปพักเลย
อ๋อ
ทางเรือนะ ทางผ่าน
ใบพัดมันแพง ตลาดใบพัดแพง
โอ้ยแพง แพ็คละ100แค่นี้
ร้อยก็มีสมัยเขา
จ้ะ มันแต่หัวปีมันแพง
เว้าไรเว้าผู้เจ้าก่อนเงินซื้อเลขพันมีไอ้ทองดาแล้วเว้าหันท่านเจ้าซื้อเลขซื้อบักทุเรียนได้กินซื้อเลขไว้กินโอ้จะมันเจ้าคัดศรัทธาข่อยเนาะเต็งว่ามื้อนั้นสิซื้อเลขเบิดร้อยนึง บ่ราคาได้ตืมกันน่ะนะวะ แล้วบ่ได้กินจัก
ไอ้กงนะเด้ ยืมเลี้ยงมานักลอย
เออ
เพิ่นว่า
อืม
ฮะ ให้จะได้ใช่ไหมเขาไปซื้อเขาจะได้ คอยนะเขาซื้อ แสดงให้เงินแล้วมันละยิ้มละยิ้มแหละ เมื่อกี้ก็เข่าเธอใช่ไหมคือว่าเขาบอกซื้อซื้อซื้อ ซื้อบอกคนนี้เป็นอะไรเด็กมันแรกมัน
มันได้ถึงเลขฮะ มาเบ้า แม่มันได้เลขฮะ
ไอ้เนื้อ เงินจักบาทรู้อะไรกินอยู่แล้วคือเลขนั้น
แต่ว่าเงินถือเลขซื้อบางทุเรียนเนี่ยมาทำไว้ซื้อใช่ไหมบ่ถือแล้วบ่ได้กินจักดอก
คือกูฝ่ายกูขาด
เนาะ หาเก้าเป็นกองหามา
แค่เดียวนี่ละคือนะ คือนี้
ว่าคือชาติ
คือครับ
มันก็200เมื่อนัก คุณตะเล็กเซ็ต
ได้เบิดร้อยนึงซื้อเลขงวดเมื่อกี้นี้
200 คือ อะไรก็
มันตั้งเป็นเด้เฮาซื้อน้ำเขาผัดบ่ถือว่าเขาซื้อแต่เขาผัดถือเลข
นี่แหละเด้อ
เมื่อกี้เขาได้20,000ว่าเขาโทรมาบอกว่าเลขตัวนั้นเด้อ
ซื้อของเขาบ่ปะนี่
โอ้ยไก่ฟ้ากับดิน เขาบ่ออกบ่ได้
เขาถือโอ้ยสองงวดสามงวดติดแล้วติบ่
เออ
โอ้สมุยลกก้าวะเดี๋ยวนี้
เออ แต่บางเขานะงามปีนี้แต่อ้วนแล้วมาลกตา ปีกายแล้วบ่ได้ลงมา
นี่เขาซื้อของเขานี่แหละ
เออ นั่นแหละ วันเขาซื้อน้ำเขาผัดบ่ถือว่าเขาซื้อแต่เขาผัดถือ
ขับลาก เรา
แล้วจะมันเป็นแบบไร
ซื้อไปซื้อมา
เขาซื้องว
ซื้อไปกินก็ต้องซื้อที่กองสกา
ดเมื่อกี้เขาได้จนเป็นหมื่น20,000โทรหาเขาเขาให้ผัด โอ้ยไก่กับฟ้ากับดิน
เฮ้ยเป็นอะไร
เขาไปซื้อหลายที่ตัวไปซื้อหน่อยนะ ก็เลยบ่ถือ
เขาจะได้รางวัลที่หนึ่งของเขา
โอ้โห ผักเลย
ใส่ ตาปิตาพี่ใช่เนาะเอาแม่มาเมื่อให้มาเปิด
บ่
มาเปิดมือเราหาอยู่บ่หอย
เฝ้าดำหน้ามันแล้วเด้เชื่อมาหอยไปขายเขาซื้อขาย ขาก็จะบ่เหลือนี่ เลือกแล้วหนูก็โลด เอาเลยเรื่องให้นะ
มันบ่มีหญ้า ห่างโวด
มุกก็เป็นจ้าบ่ต้องบอก
เออ
มันพอสิโพดโพดขโมยอัน เออ ขโมยเฮ็ดอัน
ก่อน ก่อนบ่ถึงมันให้นี่นะ มันบ่มีหญ้า ก็แมวแล้วก็มุ้ย
มุกเอามุกเอาอันนั้น
เพราะนั่นนะเพราะนั่นเพราะนั่นพอสิมัดเอาเขาว่าไปนั่น
บ่ต้องบอกเลยมุกเอา
ผู้คนบ่มีแอวทำแอวเจ็บแอวเลย
เมื่อ เมื่อสิซื้อได้นี่ฮะ เฮ็ดนั่นก็พูดละ ยอดบักอื้อ
ปื้มเอ้ยไปทับน้ำมันมาแกง หาน้ำมันมาแกงไป ต้มน้ำมันแกงน้ำมันขา เนี่ยมันบริซื้อบริแลกนั่น แกงใส่แต่มันบกกับแซ่บ ต้องใส่ผัก ใส่หลายๆก็บ่แซ่บนะใส่อะไรก็ได้แกงน้ำมัน
บอกพี่จะให้มาเปิ้ลแกงกบ กินอะไรแม่ เอาหม้อมา
<laughs> แล้วตัวกบลงบ่ได้นี่แหละ
แล้ว เอาพวกเราตำมาเพชรมากินไรแม่วะ
ครบลุงเลยบ่บ่ต้องกลัว
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ก็ดู
บ่บ่กลัว
คนน่ะว่าบ่มึงบ่ต้องคั่วลงไปโตโลดบัดนี้นี่
เออ
แล้วเราเอาแดก จักหน่อยน้ำปลาจักหน่อยแล้วหมดลงเอาหัวลงแม่วะแต่น้ำจักน้อย เปิดแก๊ส แล้วเราไปคั่วให้มันแห้งน้ำแห้ง คั่วพอเรียบร้อยแล้วแม่เอาน้ำลง ไปเห็ดที่เหมย
โอ้หอยสลีหน่วยใหญ่ครับ นกบ่ลงบ่ นกแควห่างบ่ลงฮะ
มันบ่เห็นหน่วยบ่หอย
ว้าทำก็หลาย
มันบ่เห็นหน่วยบ่หอยมันเลยบ่ลง
อืม
เอามากันนี่มา